สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน Connect 4 ประจำเซิร์ฟเวอร์ jukucrush ในครั้งนี้ด้วยนะครับ สมาชิกที่เข้าแข่งขันในครั้งนี้มีทั้งหมด 8 คนนะครับผม คนแรกนะครับผม Before หรือน้องโบ๊ทของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเทศมนตรีประจำเซิร์ฟเวอร์ jukucrush ของเราก็คือหมอบอสนิตินั่นเองนะครับผม
สวัสดีครับ
น้องฟ้า RKG นะครับผม พี่ฟุกนะครับผม พี่ฟุกอารีนาของเรานั่นเองนะครับ คุณเลซี่อาร์ติสนะครับ
มาในหัวครับ
น้องกันจังนะครับผมสุนทรจี และคนสุดท้ายนะครับผมน้องภูริวของเรานั่นเองนะครับ
อ้าว
สำหรับการแข่งขัน Connect 4 นะครับผมผู้ชนะจะได้รับรางวัลเป็น Netherite 1บล็อกแล้วก็ Diamond Block เป็นจำนวนอีก 8บล็อกนะครับกติกาการแข่งขันนะครับ ผู้แข่งขันทั้งสองคนต้องทำการเป่ายิงฉุบก่อน เพื่อจะได้เลือกว่าตัวเองจะได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนหรือเป็นฝ่ายรับนะครับสำหรับกติกาการเล่น Connect 4 นะครับผมผู้ที่สามารถเรียงทรายเป็นแนวตั้ง แนวนอนหรือแนวเฉียง ได้ติดกัน 4 อันจะเป็นผู้ชนะนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เป็นเศรษฐีนะครับ อะไรวะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมเชิญติดตามคู่แรกของเราได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคู่แรกจะทำการปล่อยยิงฉุบแล้วนะครับผม
ครับ
กูเลยทำการต่อยหน้าแล้ว
พร้อมนะครับ 3 2 1
ฟืบ
เหนือ
3 2 1
ฟืบ
โอเค
โอ้รู้เรื่อง
กระดาษหุ้ม
พี่ฟุกจะเป็นคนเริ่มก่อนหรือจะเป็นฝ่ายรับครับ
เอ้ย เริ่มก่อนแล้ว
สำหรับทัวร์นาเมนต์รอบที่ 4 ระหว่างพี่ฟุก RKG เอ้ย
เดี๋ยว
กับคุณเลซี่อาร์ครับผม
ฟุกอารีไน
เริ่มได้
อ่า
เบลอเบลอเบลอ
เฉย
คิดแต่ไปถึงเอากดไปถึง
คู่นี้เขาเล่นกันเร็วมากครับผม
แน่นอนครับหมอ ผมนี่
รู้เลยใช่ไหมว่า
ไปก็เร็วมาก็เร็วครับผม จริงจังว่า
กดดันคู่ต่อสู้เลยครับนี่
ตกครับ
เอาตกล่องครับตกล่อง
ตก
รู้กดตกลงไปข้างล่างนี่จบเลยนะ
เอาไปครับ ไปครับ ไปครับ
กดสิครับ
ไปครับ
เอาไป
ไปครับ เนี่ยเรากำลังสร้างรูปช้างสีส้มนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่ดูไม่ออกนะครับ
อันไหนเป็นงวงครับ
นี่ครับงวงมาแล้วครับ นี่เห็นไหมเป็นงวง
อันไหนตาครับ
เฮ้ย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 
ตา
อันตราย
ตามันจะอยู่ข้างบนนะครับผมจะวาดยังไงต่อผมต้องมีหางถูกไหม
คุณฟุกจะสร้างหางแล้ว
ถ้าสร้างหางนี่อาจจะหางขาดได้นะครับ
ผมจะสร้างอย่างอื่นที่ไม่ใช่หางนะฮะอย่างเช่นหูหูนะครับตอนนี้ผมยังอยู่ในระยะโอเคน่าจะปลอดภัยนะครับสร้างหูหน่อย
มึงแข่งอะไรเนี่ยชิบหาย
หูมาแล้วหูมันต้องใหญ่อีกหน่อยเนาะยังไม่จบใช่ไหมโอเคยังไม่จบ
ยัง
หู
ยาว
ต้องยาว
ยังตึงเปรี้ยอยู่ตอนนี้โห
เปรี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ตาคุณเกือบขาดแล้วนะครับคุณฟุก
ลงผิดชีวิตเปลี่ยน
ผมว่านะอันเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบ
ขวางมัน
พระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นแบบมันต้องใหญ่ขึ้นนิดนึง
แมงวีสองตัว
สองตัว
แมงวีสองตัวพระอาทิตย์สองดวงอะไรก็ว่าไปนะฮะ
ไม่มีแววชนะอยู่ ผมเห็นแววแล้ว
คุณฟุก
มันก็ต้องใครชนะก่อน เฮ้ยคิดดีๆเราคิด
เฮ้ย
ดี
ผมเห็นแววชนะแล้วครับเอ้ยเขาเบรกไว้ก่อนนะ
มันลงตรงไหนวะเนี่ยอ๋อ
เขาเบรกไปแล้ว
ต้องรีบจัดการแล้วนะคุณ
เขารู้อนาคตว่ะเขามีหาคิดสังเกตช่องขวานี่เป็นช่องแห่งความเกรงใจ
โคตรเกรงใจ
ลงผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเนี่ย
เกรงใจกันหน่อย
เอาดิ
ตอนนี้มีหลังคาแล้วช้างผมมีหลังคา
เอาอะ
เป็นหลังคาที่ดี
เราเริ่มเห็นแววแล้วฮะ
แววชนะ
แววตาของเธอมันช่างงดงาม
แต่ไม่กลัวเลยถ้าเสมอก็เล่นได้อีกตาหนึ่งตานี้เรายอมแพ้เขาเบิกก็ได้
เดี๋ยวนะนี่ผมจะมองอนาคตผมมองอนาคตบรึบ
อนาคตเป็นไงบ้าง
อนาคตไม่ค่อยดีเท่าไหร่หมอ
<laughs>
ตั้งห่างให้น้องเขาเลย อย่างน้อยเราก็สบายใจอะเนาะ
เชี่ยนี่อะไร
เราก็ต่อพื้นหลังให้ห่างเท่าไหร่
แตก
เรียบร้อยจบแล้วครับ
เรียบร้อยสำหรับรอบที่4นี้
ก็เลยดูช้างแล้ว
พี่ฟุกได้คะแนนแต้มแรกไปนะครับผมโอเครอบต่อไปจะให้คุณเลซี่เป็นฝ่ายลุกก่อนนะครับ
จริงๆมันเหมือนช้างสามเสียนนะ
โอเคถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วเริ่มได้นะครับผม
เจดีใช่ไหมกันจัง เจดีนะครับมันก็ต้องแบบว่าเริ่มจากรากฐานก่อนนะครับแล้วมันก็จะขึ้นไปเป็นแบบแหลมๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เอาละผมคิดว่าเราน่าจะมีฐานฝั่งนี้ด้วย ที่มันจะ สวยขึ้น
เจดีแบบใหม่ใช่ไหมรอบนี้เป็นเจดี
เราจะเล่นแบบล่างๆก่อนข้างบนมันจะได้แหลมๆนะ ชิปกายแล้ว มันเป็นเสาไงมันจะเจดีจะไม่โค่น จะว่าไปพื้นนี่ก็สวยดีเหมือนกันเนี่ย ลงตรงนี้หน่อยละกันจะได้แบบไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ ใครมีเตียงไหมขอหลับหน่อยไหม
ข้างหลัง
มีครับมี
หลับระหว่างการแข่งขันก็มาพักสายตากลับมาละ
พักสายตา
มันเป็นการ หลอกล่อหรือเปล่าครับ
หลับพักสายตาเนี่ย
แต่ไหนยอดเจดีครับคุณ
ได้เอาถ่วงยอดเจดีอ่ะเราต้องมีตรงกลางไงจะได้มียอด
เจดี
เป็นการหลอกล่อที่ดีเหมือนกันอันนี้
ช่องเกรงใจอีกแล้ว
ก็ในเมื่อเกรงใจก็เดี๋ยวลงให้แล้วกันลงให้ อันนี้อะไรกันเนี่ย กดไปให้มันเต็ม
เฮ้ย
กดไปให้มันเต็ม
อ๋อโอ้ย
เอาว่ะ
กดไปนี่มันดีจริงๆ
เรียบร้อย
เขาแล้วครับกรรมการ กรรมการหลับแล้วครับ
สำหรับรอบนี้พี่ฟุกอารีนาของเราชนะไปนะครับผมเมื่อทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วก็เริ่มได้
เฮ้ย ไอ้นี่มันร้าย อันนี้ตรงสูตรใช่ไหมอันนี้ตรงสูตรใช่ไหมบอส
อย่าคิดเยอะพี่
เอ้ยคิดเยอะ <laughs> เฮ้ย ไปเล่นตรงสูตรไอ้บอส
พี่ไปเชื่อเลยไหม
จบแล้ว
อ้าว
อ้าวกรรมการหลับแล้ว
กรรมการตื่น
ตื่นครับตื่นตื่นตื่น
โอเคสำหรับรอบนี้ V4 นำไปก่อน 1-0 นะครับผม
กดเลย
โอเครอบต่อไปพี่ฟุกจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ
จัดไปบอส
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะครับผม
อย่าเล่นตรงสูตรไอ้บอสไอ้บอสมันจะมาทับไอ้บอสอย่ามาทับอย่าทับอย่าทับไม่ให้ไม่ได้เลย ไอ้บอสเล่นเหมือนเดิมเลย
ฉันแต่เลยใช่ไหม
เฮ้ยไอ้ฟ้าวาร์ปได้ what the
อันตัดสินผมพูดแค่นี้แหละ พูดแค่นี้แหละอันตัดสิน
เฮ้ยน่ากลัว
อันนี้แน่นอน
<chuckles> เออ
โอ้จบแล้วสิครับ มันจบแล้วสินะ
เย้ เย้
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ขอบคุณครับ
โอเค ผู้เข้ารอบต่อไปคือพี่ฟุกนั่นเอง
มีมุกมีมุกมีมุก
กรรมการครับเปลี่ยนกรรมการครับ เปลี่ยนกรรมการ
ร้องเรียนว่ะ
โอเคครับถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วก็เริ่มได้ครับผม
จัดไปครับเมื่อเจเดี๋ยวพี่วาดรูปตัวเจให้นะ จัดไป
เอาอะไสยศาสตร์ของพี่ฟุกเข้ามาอีกแล้ว
ตรงไหนเนี่ย โค้งขึ้นโค้งขึ้นโค้งขึ้นหน่อย ก็ว่าไปฟ้าคัดชุดคุ้นๆเหมือนกันเนี่ย ทำไมมันเพิ่งเห็นวะเนี่ย
ร้ายกาจ
อย่าร้องไห้โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นครับคุณผู้ชมใจเย็น จบแล้วค่อยพูดโอเคโอเคอย่าเพิ่งร้องไห้ พี่ก็
เหมือนมีคนมอบนะครับผม
เอา
รอบนี้คนที่ได้แต้มแรกไปก่อนก็คือพี่ฟุกของเรานั่นเองโอเค
คือพี่จบได้ตั้งแต่10 รอบที่แล้วแล้วอะ
เข้าใจเข้าใจฟ้าเข้าใจพี่เข้าใจ
นี่มัน Connect Fight
โอเคถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วตอนนี้คุณเจ จะได้เป็นฝ่ายรับก่อนนะครับส่วนคุณฟุกพี่ฟุกของเราจะได้เป็นฝ่ายรุกนะครับผมโอเคเริ่มได้
เมื่อกี้จะทำอะไรตัวเจใช่ไหม ความตั้งใจปะ อะไร <laughs> ส่องหาเลขเหรอลูก
เขากดดันเขากดดัน
ดูสิว่าเราจะได้เป็นรูปอะไรนะครับสำหรับ การเล่นครั้งนี้นะครับ ก็ เหมือนจะได้เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อ้าวเรียบร้อยนะครับผมสำหรับรอบต่อไปจะเป็นการแข่งขันเข้าสู่รอบชิงของฝ่ายที่เคยแพ้มาแล้วนะครับ ก็คือพี่ฟุกกับฟ้าอาเคจีนะครับผม ลุกหรือรับครับ โอเค step เดิมเลยครับผมกดก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยรีบเหรอ ไอ้นี่มันรีบไป
เกมเร็วเกมเร็วนี่เกมเร็วเกมเร็วไอ้
นี่มัน
เมื่อวานเลยนี่ว่า
ไอ้นี่มันร้ายไอ้นี่มันร้าย
อืม
แหม
อืมอ้าวอ้าว อืม
เอาแล้วว่ะตึงแล้วว่ะ
ไอ้ฟ้า นายคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ
ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
มีตาหนึ่งใช่ไหม
เอ้าทำไมกูไม่
<laughs> มีหักขาไหมเนี่ย
ไอ้ฟ้าโยนเกม
มีหัก What the fuck
ผมอยาก
เหมือนมีหักขาไม่มีหักขา
ไม่มี
ไม่มี
พี่จะกันก็ได้นะเออ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
ว่ามีคนโยนเกมว่ะ
อะไรวะ
อ๋อ
มี
ว้าว
ไม่เห็นจริงดิ เออก็ว่าไม่เห็นหรอวะ
เรียบร้อย
ก็งงนึกว่าแบบมันเล่นตัว
ไปก็คือคุณฟ้า AKG นะครับผมรอบต่อไปพี่ฟุกจะได้เป็นคนเริ่มก่อนนะครับถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วก็เริ่มได้ครับผม
ไปครับ
คุณจะเล่นอย่างนี้ไม่ได้เนาะ
ไปครับ
อย่างนี้ไม่ได้เนาะ
มาเหมือนได้โบสเลย จะทับอย่างเดียวเลยนี่ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
ไอ้ฟ้ามันเล่นลิ้น
เฮ้ยมีคนเล่นพระชิวหา
ไอ้ฟ้าไม่ ไม่
ตอนนี้เราสามารถนับบล็อกได้แล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
โอเคครับผมมานับ1 2
ตอนนี้นะครับมันเป็นเหมือนอารยธรรมอะไรสักอย่างนึง
รอบนี้คงไม่ได้สร้างเจดีย์ใช่ไหมฮะคุณฟุกฟิก
สร้างอะไรไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ สมองเบลอครับตอนนี้
ผมอยากเห็นเกมพลิกอยู่นะครับคุณเฟิร์ส
มันน่าจะเผ็ดหน้าดูเลยใช่ไหมครับ
ไม่แน่พี่ก็ลงไปกันเลยก็ได้เออพี่ลงไปเลยก็ได้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
เอา ไม่ซีเรียส
เออนั่นแหละก็
จบแล้วนะครับจังหวะนี้
พี่ฟุกของเราลงมาช่องนี้นะครับคุณฟ้าก็จะเป็นฝ่ายชนะทันทีนะครับแต่ว่าตอนนี้คะแนนของทั้งสองฝ่ายก็ได้1-1นะครับผมรอบต่อไปจะเป็นรอบตัดสิน ผู้ที่จะได้เข้าไป
ขึ้นมา
เข้าสู่รอบชิงนะครับ โอเค ถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้ว เริ่มได้ครับผม
โอ้
อันนี้รีบแล้ว
เกมตึงมากเลยครับคุณเฟิร์ส
กิน
ยัง
ยัง
เริ่ม
เนี่ยเห็นตรงนี้ปะเอ้าไม่นะ
ไอ้
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าจะสร้างตัวเจ
เอาแล้วเอาแล้ว
ได้
อาถรรพ์ตัวเจ
เดี๋ยวนะทำไมครับเกิดอะไรขึ้น
แตก
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
เรียบร้อยครับ
เรียบ
อารีนาเป็นฝ่ายชนะ
ผู้ที่
Connect Five
ได้เข้ารอบชิงของเราก็คือพี่ฟุกอารีนา
เย้
เกิน
ต่อไปจะกลายเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับผมสำหรับการแข่งขัน Connect Four ของเรารอบนี้
หมอครับ อยู่ไหม
เติมใจก่อนเติมใจก่อน
อยู่
ไปครับ เชิญครับ
การชนะครั้งนี้เราจะได้อะไรเป็นรางวัลนะครับ กรรมการเฟิร์ส
ได้เป็น Netherite 1บล็อกแล้วก็ได้ diamond block อีกเป็นจำนวน8บล็อกครับผม
โอ้โห
ที่ผ่านมาที่คุณฟุกเขาจะใช้ทำการต่อเป็นรูปภาพทำให้ฝั่งตรงข้ามหวั่นไหวนะครับผม แต่ที่จริงแล้วเขาเอาแอบคิดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
วันไหว
คิดก็ไม่ถึงนะ
นี่เน่
คิดแต่ไม่ถึงถึง
ขาพี่
โอ้หมอไปไม่เป็นเลยเนี่ย
ไปไม่เป็น
โดนหมอตัดทีไปไม่เป็นโอ้โห
ต้องตัดก่อนเดี๋ยวเล่นยาก
โอ้โหหมอจะเล่นง่ายไปหรือเปล่า
ทำไมผมมองแล้วผมรู้สึกมันดูแปลกๆนิดนึงครับคุณเฟิร์ส
เอาอีกแล้วเหรอครับโยนให้ผมอีกแล้วเหรอครับเนี่ยมันแปลกยังไงครับคุณกันจัง
แล้วก็เตะตัดไปก่อนเลยแล้วกัน นี่เน่
หมอจะไม่ให้ผมเล่นเลย
เอาแล้วครับ
หมอ
เขาทำเป็นหลอกเตะตันขานะครับแต่ที่จริงเขามีแผนการร้ายนะครับเนี่ยคนนี้
เฮ้ย
ก็ได้เลยครับคุณเฟิร์สแบบใช้หลัก
เกินหมอ หลายทางจังเลยนะหมอใช่ครับ
พี่ฟุกจะต้องคิดใช่ไหมฮะ ต้องคิดว่าจะทำยังไงใช่ไหมฮะ คุณเฟิร์สซี่
ใช่แล้วครับ
ต้องคิดว่าจะรอดยังไงดีกว่าครับผมตอนนี้
ถ้าเขากดผิดก็เรียบร้อย
ยังไงก็แตกครับผมมันเป็นชะตาที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้ยังไงนะครับสำหรับผู้ที่ได้คะแนนแรกไปก็คือ นายกเทศมนตรีของเรานั่นเองนะครับผมชายผู้ไร้พ่าย
ชายผู้ไร้พ่าย
โอเครอบต่อไปนะครับพี่ฟุกจะได้เป็นฝ่ายลุกนะครับผมถ้าเกิดทั้งสองคนพร้อมแล้วเริ่มได้นะครับผม
ไฟลุกไป
แล้วเขาก็จะแจกให้กับประชาชนที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เกินไปอันเนี้ยเกินไป
เกิน
อันเนี้ยเกินไปแย่แล้วเล่นไงดีวะ
ก็บอกว่าไม่ต้องเล่น
ได้ดิ
ได้ดิ
เฮ้ยเอาว่ะสมมาตรว่ะ
สมมาตรมากครับ
นั่นน่ะสิ
นี่คุณใช้หลักการทางคณิตศาสตร์หรือเปล่าฮะกำลังสงสัย
อันนี้เล่นยากมาก
บอกเลยเล่นกัน3ช่องพอ
โอ้ my god
เหมือนผมใช่ไหมฮะคุณเฟิร์สที่เฟิร์ส
บอกเลยว่าเล่นยากโคตร
คุณหมอวอจะต้องกำราบโดนกำราบหรือว่าคุณ
เบรอบอย
ลงบล็อกเดียวชนะแล้วพี่
ถามจริง
ใช่
เฮ้ยอย่าใบ้สิไม่มีการใบ้สิอะไรเนี่ยแพ้ไปแล้วอะจุจุ
<laughs> เหมือนโดน
ตอกย้ำนะครับอย่างนี้
ไม่
น่าสงสารพักสีชมพู
มันเล่นยากเกินไป ไม่
เอาแล้วว่ะตอนนี้
ไม่
เอาอ่ะมีประตู
ตึงจัด
ไม่นะ
โอ้
โอ้ my god
ผมบอกเลยครับว่าแตก
อะไรวะ
แตกแล้ว
ผมบอกเลยครับว่าแตก
ร้อย
คุณ
ผมบอกเลยครับว่าแตก
รอบนี้นะครับ
บอกเลยครับว่าแตก
ของเราเป็นผู้ชนะนะครับผมคะแนนตอนนี้คือ1-1นะครับรอบต่อไปจะเป็นรอบตัดสินแล้วนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในทัวร์นาเมนต์ Connect 4 นี้
สัมผัสครับ
รอบต่อไปหมอบอสจะได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับผมถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วนะครับ เริ่มได้
โดนหมอเล่นแล้ว
คุณหมอบอสของเรานะครับ จะไม่ยอมให้เป็นเหมือนตาที่แล้วนะครับผม
เขาพยายามจะหนีเขาพยายามจะหนีอยู่นะครับตอนนี้ งั้นผมไม่ไล่แล้วนะครับ ผมหนีก่อน ผมไม่ไล่หมอแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ
ต้องตัดไว้ก่อนเดี๋ยวเล่นยาก ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเรียกว่าปูเกม
สร้างโซนสร้างโซน
เออ
อุ้ยหมอปูดีจังเลยนะรอบเนี้ย เล่นซะผมไปไม่เป็นเลยนะหมอ
ผมบอกเลยครับว่า
แผนนี้ผมไม่เคยเห็นมาแล้ว
ยากหน่อย
ผมไม่เคยเห็นแผนนี้เหมือนกันครับคุณ First First
คือหมอจัดเต็มมากครับ
คุณนะครับ
คือถ้า
ผมก็ยากหน่อยครับ
กดผิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนเลยก็ได้ใช่ไหมฮะ
นี่ก็เกินไป
ใช่แล้วครับ
นี่ผมเตือนด้วยความหวังดีนะ
โอ้โหเขาปิดผมอะครับทุกคน
ยังไม่เจอ
รู้ลายเขารู้ลาย
มันเหลือ <laughs> มันเหลือสองช่องนี้แล้ว <laughs> อะไรเดี๋ยว
นั่นน่ะสิ
อะไรเดี๋ยว
นี่เนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรครับ
ไม่ได้แล้วเปล่า
ถึงในช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ Connect 4 นี้และจะได้ครอบครอง Netherite block แล้วก็ diamond block อีก8บล็อกนะครับผม
สุดยอดครับคุณเฟิร์สและตอนนี้เนี่ยใกล้จะถึงตอนจบอวสานของ
เรียบร้อย
แล้วนะครับผมมีคนพลาดที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สำหรับผู้ชนะใน Connect 4 ในครั้งนี้ก็คือหมอบอสเทศมนตรีของเรานั่นเองนะครับผมชายผู้ไร้พ่ายนะครับเขาได้เป็นผู้ชนะในการแข่งขัน ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ Connect 4 แล้วนะครับผมผู้ชนะของเราก็คือเทศมนตรีของเรานั่นเอง
โอ้ยหูแตก เฮ้ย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 
เอาป้ายมาด้วย
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาแข่งขันทัวร์นาเมนต์ Connect 4 ในครั้งนี้นะครับผม
เอ๊
ต่อเลย
บอนไซ บอนไซ บอนไซ
บาโวบาโว
โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับการแข่งขัน Connect 4 นะฮะก็สนุกสนานนะฮะเกือบแล้วนะครับเกือบอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงจะได้บอกว่าเดี๋ยวพลาดไปนิดเดียวเองนะทุกคนนะโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย